ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องถกเถียงกันเล็กน้อยนะครับ มันเริ่มมาจากมีความเห็นหนึ่งเขาบอกว่าคนกัมพูชาที่ได้รับค่าตอบแทนสูงๆในไทยเนี่ยไม่ใช่กลุ่มที่จะมาแบนอะไรไทยเลย ตรงกันข้ามพวกเขา ค่อนข้างจะรักเมืองไทยในแบบของการไปทำงานมากๆ คือรักในโอกาสความมั่นคงและสิ่งต่างๆที่ไทยมอบให้ เพียงแต่บางส่วนนะก็อาจจะยังต้องรักษาหน้าตาหรือไม่ก็รักษาภาพลักษณ์ในมุมของตนเองในฐานะแขกผู้มาทำงาน แต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็มีความเห็นหลากหลายทั้งมุมของคนที่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับทางฝั่งนั้น โดยในความเห็นหนึ่งนะครับก็โต้แย้งกลับมานะครับบอกว่าทำไมต้องพูดเหมือนกับว่า คนที่ไปทำงานที่เมืองไทยต้องรักเมืองไทย ผมเชื่อว่าเขาน่าจะรักการทำงานที่เมืองไทยนะ คือชอบที่จะไปทำงานที่เมืองไทยเพราะว่าไปทำงานแล้วได้ค่าตอบแทนกลับมา คนไทยก็ได้แรงงานราคาถูกจากเราเหมือนกัน มันคือผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ คือถ้าวันหนึ่งไทยไม่มีงาน เขาก็จะไล่เราออกได้อยู่เหมือนกัน นั่นคือความจริงของการเป็นแรงงานต่างชาติ ขณะเดียวกันนะครับ ในมุมของคนที่มองกลางๆนะก็บอกว่า ผมกลับคิดว่าบางส่วนที่ไปทำงานที่ไทยแล้วก็อยู่เมืองไทยจนชินจนรักเมืองไทยไปแล้วเนี่ย ก็เพราะพวกเขามองปัจจัยในเรื่องของการที่ไทยให้เงินดีกว่านี่แหละ คือถ้าในกัมพูชามีงานดีพอมีรายได้ดี ใครจะไปอยากอยู่ที่อื่นล่ะลองคิดดู มันคือเรื่องของเศรษฐกิจล้วนๆเลย มันไม่ใช่ความรักต่อประเทศอะไรแบบนั้น แต่มันก็เป็นลักษณะของความขอบคุณอยู่นิดหน่อย เพราะว่าไทยคือแหล่งรายได้ และก็เป็นประเทศที่หลายๆคนต้องพึ่งพิง สำหรับผมน่ะไม่ได้ชอบหรือไม่ชอบอะไรแต่อย่างใด ผมแค่มองว่าถ้าไปทำงานที่ไทยได้ มีชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้นแค่นั้นก็เพียงพอ ขณะที่ความเห็นบางส่วนนะฮะก็บอกว่า แต่ผมพูดได้เต็มปากนะว่าผมรักเมืองไทย ผมทำงานที่โรงงานฉะเชิงเทราเนี่ยมาเป็นสิบสิบปีแล้ว เจ้านายดีมีเพื่อนร่วมงานคนไทยดีชวนกินข้าวกันเป็นประจำ คือบรรยากาศการทำงานมันหาไม่ได้แบบที่มีอยู่ในกัมพูชาเลย ในกัมพูชาบางทีจ่ายค่าแรงยังไม่ตรงเลย ขณะที่ความเห็นบางส่วนนะครับยังพูดต่อนะครับบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านก็เหมือนบ้านที่อยู่ติดกันนั่นแหละ จะทะเลาะกันมีปัญหากันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ สำคัญก็คือผู้คนระหว่างสองประเทศต่างพึ่งพากัน ไทยนะผมมองว่าเขาก็ต้องการแรงงานกัมพูชานะ คนกัมพูชาก็ต้องการงาน ในระดับคนกับคนน่ะเราควรจะเป็นมิตรต่อกัน ไม่ควรจะไหลไปตามกระแสที่เกิดขึ้น ขณะที่ความเห็นบางส่วนนะฮะก็บอกว่า เราควรทำงานที่ไทยได้ แต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องรักประเทศไทยมากกว่าประเทศตนเองอะไรขนาดนั้น คือบางคนไปอยู่เมืองไทยนานจนแบบว่าลืมบ้านเกิดของตัวเองแล้วว่าเป็นอะไรยังไงส่งแต่เงินกลับมาจำไว้อย่างหนึ่งว่าเราไปทำงานเพื่อค่าแรงได้ค่าตอบแทนกลับมาเอามาพัฒนาประเทศตัวเองต่อ ไม่ใช่ไปเพื่อยอมเขาเสมอไป ขณะที่บางส่วนนะครับก็เข้ามายืนยันนะว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัว ผมรู้สึกว่าไทยไม่เหมือนชาติอื่นนะในฐานะของคนที่ทำงานที่เมืองไทยนานพอ และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีเหตุผลมุมมองแบบนั้นด้วย ผมมั่นใจเลยว่าแรงงานกัมพูชาจำนวนมากเลยไปทำงานที่เมืองไทยถ้าอยู่หลายปีนะหลายๆคนซึมซับภาษาไทยวัฒนธรรมไทยมีเพื่อนเป็นคนไทยเยอะเลยบางคนพูดภาษาไทยได้คล่องกว่าภาษากัมพูชาสำเนียงบ้านเกิดด้วยซ้ำ ผมบอกให้นะนายจ้างไทยพูดจาดีใจดีถ้าเราขยันเขาก็ให้โอกาสเพิ่มอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเลยแค่ไม่มีญาติเท่านั้นประเด็นที่เป็นอยู่นะตอนนี้มันค่อนข้างสับสนนะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะแต่ว่าแรงงานส่วนใหญ่นะผมมั่นใจว่าหลายๆคนจะแยกปัญหาระหว่างระหว่างประเทศออกแล้วก็เรื่องของคนก็แยกออกจากกันเลย พวกเขาไม่เห็นว่าคนไทยโดยทั่วไปเป็นปัญหาอะไรกับเขาขนาดนั้นกลับมองว่าคนไทยก็ธรรมดาเหมือนกับเราเพียงแต่ว่าอยู่อีกฝั่งของโอกาส คือดังนั้นน่ะมันก็ไม่แปลกนะที่ในโลกออนไลน์คุณจะเจอกับมุมมองความเห็นที่มันต่างกันออกไปมากๆอาจจะมุมของแรงงานก็จะมีคอมเมนต์ในแนวนี้อยู่บ่อยๆว่าอย่าไปว่าอะไรเมืองไทยเลยคนไทยก็ให้เราทำงานให้เรากินข้าวเมืองไทยสะอาดกว่าปลอดภัยกว่าเรารักไทยแต่ก็คิดถึงบ้านอยู่เหมือนกัน ในทางความรู้สึกนะผมมองว่าคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้อะไรกับเมืองไทยด้วยซ้ำหลายๆคนรักประเทศไทยเลยในแบบของแรงงานต่างถิ่นที่รู้สึกว่าได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับการยอมรับ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องถกเถียงกันต่ออีกนะฮะ ซึ่งในมุมของคนที่โต้แย้งนะครับก็บอกว่าคนที่อยู่ไทยมาเป็นสิบสิบปีพูดภาษาไทยคล่องกว่าภาษาเขมรเองเนี่ยโอ้โหเวลากลับบ้านเนี่ยยังพูดครับพูดค่ะเหมือนคนไทยเลยบางคนพูดยังกับว่าลืมภาษาบ้านเกิดไปซะแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไปทำงานได้เงินเยอะแล้วต้องลืมรากเหง้าของตัวเองเลยเหรอเมืองไทยให้เงินก็จริงนะแต่หัวใจก็ควรจะอยู่ที่บ้านเกิดหรือเปล่า คนบางคนกลับมาอยู่ที่กัมพูชานะโอ้โหบอกว่าบ้านเรางานน้อยไม่มีอะไรให้ทำเลยคือถ้าเป็นแบบนั้นน่ะผมคิดว่าอย่ากลับมาเถอะก็อยู่ที่นั่นต่อไปอยู่ที่เมืองไทยแหละดีแล้วซึ่งก็มีความเห็นถัดมาต่อเนื่องกันอีกนะครับก็บอกว่ามันก็ไม่แปลกเลยนะที่คนบ้านเราไปอยู่ที่ไทยนานซึมซับความเป็นไทยเข้าไปในชีวิตประจำวัน อย่างเราเองไปอยู่ที่ไหนเราก็ปรับตัวตามที่นั่นไม่ใช่ลืมบ้านเกิดแต่เพราะต้องเอาตัวรอดผมกลับมองว่าอย่างนั้น คือถ้าโผล่ไปที่เมืองไทยไปอยู่เมืองไทยนานๆเข้าไม่พูดไทยเลยเขาก็ไม่เข้าใจเราถ้าไม่ทำเหมือนเขาเราก็อยู่ไม่ได้นะดังนั้นอย่าไปด่วนตัดสินเลยว่าเขารักเมืองไทยจนแบบลืมบ้านเกิดแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเขาแค่เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเท่านั้นเองแต่แน่นอนว่าถ้าเขากลับมาบ้านแล้วก็ยังพูดภาษาไทยจ๋าๆเลยเนี่ยอันนี้ก็น่าติเตียนอยู่ โดยก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าผมว่าคนที่อยู่เมืองไทยนานจนเหมือนคนไทยซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะมันก็เป็นธรรมชาติของการย้ายถิ่นฐานไปอยู่นานๆเข้าทำงานนานๆเข้าถ้าคุณไปอยู่ต่างประเทศสิบปีคุณต้องซึมซับวัฒนธรรมบ้านนั้นก็เป็นปกติอยู่แล้ว สิ่งที่เราควรห่วงคือไม่ใช่ว่าเขาพูดไทยหรือว่าแต่งตัวแบบไทย แต่เขายังรู้ไหมว่าเขายังอยู่ที่นี่มีครอบครัวอยู่ที่นี่อยู่นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องคิดมากกว่า ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งโพสต์ในโซเชียลเนี่ยโพสต์เป็นภาษาไทยตลอดเลยทั้งนั้นที่คนในบ้านไม่มีใครอ่านออกเนี่ยผมงงมากเลยนะเวลาไปเที่ยววัดก็โพสต์ขอพรให้เจ้านายใจดีแต่ว่าไม่เคยเห็นโพสต์ว่าขอให้บ้านเกิดเจริญขึ้นอะไรแบบนี้เลยผมไม่ได้หวงความเป็นกัมพูชาแล้วแต่ว่าบางทีมันเหมือนเรากำลังส่งคนรุ่นลูกรุ่นหลานไปเป็นคนของประเทศอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจทั้งนั้นที่ประเทศเรายังต้องการแรงงานแรงคนมาพัฒนาประเทศตนเองอยู่ อย่าให้เมืองไทยกลืนความเป็นตัวตนเราจนหมดก็พอไปทำงานที่นั่นอ่ะได้อยู่ได้ค่าตอบแทนดีเอากลับมาประเทศส่งเงินกลับมาบ้านเกิดเยอะๆบางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นต่อเนื่องกันนะบอกว่าอย่ามองว่าเขาลืมบ้านเกิดเลยผมเชื่อว่าเขาอยู่เมืองไทยกันเนี่ยหลายๆคนยังคงอยู่เมืองไทยอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้อยู่รอดในโลกที่โอกาสมันไม่เท่ากันบ้านเกิดของเรายังไม่ชัวร์พอในการจะทำมาหากินเขาจึงต้องไปสร้างชีวิตที่อื่นวันหนึ่งถ้ากัมพูชามีงานดีมีเงินดีเขาจะกลับมาโดยที่ไม่ต้องบังคับไม่ต้องเรียกร้องเองสักวันมันจะมาถึงอย่างแน่นอนคนที่อยู่ไกลก็จะไม่ลืมบ้านเพียงแค่บ้านยังไม่มีที่ให้เขากลับนี่แหละคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ทีนี้ความเห็นของคนที่ทำงานอยู่ที่ไทยนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะคือเขาบอกนะฮะว่าผมเข้าใจว่าบางคนอ่ะมองว่าผมนะเริ่มจะเหมือนทางฝั่งไทยมากขึ้นเพราะว่าผมพูดไทยคล่องผมเป็นคนหนึ่งเลยที่พูดไทยคล่องเลยแต่ว่านี่คือความจริงที่คุณต้องยอมรับผมอยู่ไทยมาสิบสองปีผมสร้างรายได้ส่งกลับบ้านให้พ่อแม่ซื้อบ้านสร้างบ้านเพิ่มให้พี่น้องช่วยส่งเงินให้ทางบ้านส่งคนรุ่นหลังๆเรียนหนังสือ คือผมคิดว่าผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่คุณอาจจะกำกำลังตำหนิผมอยู่ก็ได้เพราะว่าผมพูดไทยคล่องทำไมล่ะผมปรับตัวเพื่อทำงานช่วยครอบครัวไม่ใช่ลืมบ้านเกิด ถ้าผมอยู่ที่กัมพูชาในยุคนี้ผมยังคงทำงานได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทในตีเป็นเงินไทยให้นะนึกภาพตามง่ายๆนะครับคือเขาบอกต่อนะฮะว่าผมส่งเงินกลับบ้านน่ะบางทีได้มากกว่าจำนวนที่หาได้อยู่ในกัมพูชาซะอีกผมรักบ้านเกิดของผมนะแต่ผมก็ต้องฉลาดด้วย ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งที่โต้แย้งแทนคนที่อยู่เมืองไทยนะครับก็บอกนะว่าคนกัมพูชาไปอยู่ไทยนานๆเนี่ยต้องปรับตัวคุณก็ต้องเข้าใจเขานะเพื่อนร่วมงานไทยเจ้านายไทยแล้วก็กฎระเบียบไทยถ้าไม่ปรับตัวไม่เรียนรู้ภาษาไทยเลยคุณคิดว่าหลายๆคนเขาจะอยู่รอดได้ไหมหลายๆคนอาจจะถูกไล่ออกถูกตัดเงินถูกทำงานหนักเกินไปการปรับตัวไม่ได้แปลว่าจะลืมบ้านเกิดนะบางคนไปมองว่าคนไปทำงานที่เมืองไทยลืมบ้านเกิดโอ้ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเอาซะเลย ความเห็นถัดมานะฮะก็บอกว่าประเด็นคือบ้านเกิดของเราเน่ะไม่ใช่ประเทศที่ให้โอกาสทุกอย่างไง อย่างผมเองต้องไปโอกาสใช้โอกาสหาโอกาสใหม่ๆที่เมืองไทยมันถึงจะคุ้มค่าผมเคยเจอกับเพื่อนแรงงานอีกหลายคนที่กลับมาบ้านแล้วก็พูดถึงไทยแบบตื่นเต้นเมืองไทยสะอาดสะดวกปลอดภัยมีตลาดสดทุกวัน คุณบอกว่าเขาลืมบ้านเกิดไหมถ้าเป็นแบบนี้ ผมบอกเลยว่าไม่ เขาน่ะแค่เรียนรู้ว่าที่ไหนให้โอกาสชีวิตได้ดีที่สุดภาษาหรือว่าวิถีชีวิตแบบไทยไม่ได้ทำให้เราลืมเขมรเราแค่เก็บเทคนิคชีวิตไว้เยอะขึ้นผมยังคงส่งเงินกลับบ้านยังช่วยชุมชน รู้ไหมว่าเศรษฐกิจชุมชนหนึ่งนะเงินจากคนไปทำงานที่เมืองไทยเหรอมีพอสมควรเลยในชุมชนเล็กๆเงินยังหมุนเวียนได้ในระบบของชุมชนเนี่ยมีคนเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยจำนวนไม่น้อยเลยมีสัดส่วนของคนที่ไปทำงานที่เมืองไทยเงินจากไทยเลยส่งกลับไป ผมยังไปวัดในกัมพูชาบ้านเกิดของเราแล้วก็ยังภูมิใจที่เป็นคนเขมรนะแต่ผมก็อาจจะพูดไทยได้เลยแล้วก็พูดไทยบ่อยด้วยเวลาทำงานและถ้าไม่พูดไทยผมไม่มีทางอยู่รอด ความเห็นของอีกคนครับก็บอกว่าคุณลองคิดดูดีๆนะบางคนในโซเชียลนะไปตำหนิแรงงานที่อยู่ไทยนานว่าเป็นลืมบ้านเกิดคือถ้าไม่ให้ไปไทยเขาจะให้ไปที่ไหนคือถ้ามีทางเลือกประเทศอื่นๆนะเขาก็ไปประเทศอื่นๆเหมือนกันแต่ปัญหาก็คือไทยแหละให้โอกาสผู้คนในกัมพูชามากที่สุดแล้วขณะที่ทางฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็ยังมาโต้แย้งต่ออีกนะฮะ ยังในความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมหลายๆคนอยู่ไทยนานถึงภูมิใจบางคนอะภูมิใจด้วยซ้ำนะพูดไทยได้คล่อง ในเมื่อบ้านเกิดของเราก็พัฒนามากยิ่งขึ้นผมต้องบอกอย่างนี้ในกัมพูชามีหลายๆเมืองนะเพียงพอที่จะทำให้คุณกลับมาหางานทำได้แล้วคือถ้าคุณทำงานที่เมืองไทยมีประสบการณ์มากพอนะคุณมีโอกาสได้ค่าตอบแทนสูงพอๆกับอยู่ที่เมืองไทยแหละแต่หลายๆคนไม่หันกลับมาเลยหลายๆคนไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยกะจะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอย่างถาวรเลยมั้งเหมือนกับเป็นคนไทยเต็มตัวเลย ทำงานให้ไทยส่งเงินกลับบ้านแบบเงียบๆแล้วก็มาพูดเหมือนกับว่าไม่สนใจปัญหาที่บ้านเกิด คุณคิดไหมว่าแรงงานรุ่นใหม่ในบ้านเราน่ะมองเห็นอะไร คือเหมือนกับว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเชื่อว่าถ้าอยู่บ้านก็ไม่มีอนาคตต้องไปที่เมืองไทยเท่านั้นนั่นน่ะไม่ต่างอะไรจากการทำให้คนรุ่นต่อไปก็คิดคล้ายๆกันเลยว่าต้องไปที่เมืองไทยเท่านั้นคือคำตอบในเรื่องของการทำมาหากินและนี่เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าบ้านเกิดของเรากำลังต้องการแรงงานและความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้อยู่ ความเห็นต่อมาอีกนะครับก็บอกว่า พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจมันใช่นะไปอยู่เมืองไทยรายได้สูงจริงหลายๆคนอ่ะ แต่เมื่อกลับมามองกัมพูชาการสูญเสียแรงงานที่มีประสบการณ์แล้วก็รู้จักเทคโนโลยีจากต่างประเทศมา แต่ไม่มาทำที่บ้านเกิดเลยไม่กลับมาบ้านเกิดเลยนี่น่ะคือเสียโอกาสในการพัฒนามาก คือคนที่อยู่ที่เมืองไทยนานๆ จนจะเหมือนคนไทยอยู่แล้วไม่เพียงแต่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ว่ากำลังทำให้ประเทศของเราขาดแรงงานมีทักษะกำลังคนสำคัญ แทนที่จะไปทำงานที่เมืองไทยมีประสบการณ์มาเยอะๆกลับมาอยู่ที่กัมพูชาสิพัฒนาประเทศของเรา คือถ้าไม่ทำอย่างนั้นนั่นคือผลเสียระยะยาวที่เราไม่ควรจะมองข้ามถ้าทุกคนคิดแบบนี้เราจะไปต่อกันยังไง ซึ่งพอเป็นทางฝั่งของคนที่มองต่างนะครับก็บอกว่าประเด็นก็คือในกัมพูชาเองเนี่ยถ้าจะให้คนกลับไปทำงานนะ มันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่มีทักษะจริงๆผมอยากให้คุณพี่นะมองลงไปตามความจริงทางเศรษฐกิจบ้านเราสักนิดเมืองใหญ่ของกัมพูชาตอนนี้เช่นพนมเปญเสียค่าเงินค่าเช่าเนี่ยมันแพงเหมือนเหมือนกันเลยนะแต่ว่างานที่รายได้ดีๆแบบไทยเป๊ะๆเลยแทบจะไม่มีผมต้องย้ำว่าเมืองใหญ่ของเราค่าเช่าพอๆกับต่างจังหวัดของไทยเลยแต่อาจจะไม่ได้เทียบเท่ากรุงเทพแค่นั้นแหละแต่มันพอๆกับต่างจังหวัดเมืองใหญ่ๆของไทยเลยผมบอกงี้พนมเปญเสียเงินค่าเช่าที่พักแพงเหมือนกันแต่ว่างานที่ทำได้แบบเดียวกันมันไม่มีงานโรงงานอาจจะมีบ้างแต่รายได้ตีเป็นเงินไทยนะครับเขาบอกว่าประมาณสองร้อยบาทเนี่ยมันจะพอได้ไงอยู่ที่เมืองไทยสมมติค่าเช่าเท่ากันยังได้เกินสองร้อยบาทอยู่แล้ว โดยคนนี้นะครับก็บอกต่อว่าส่วนใหญ่คนที่ยังคงอยู่เมืองไทยอยู่ณตอนนี้ไม่ใช่คนที่แค่โชคดีหรือว่าคนลืมบ้านเกิด พวกเรามองว่านี่คือโอกาสในการที่จะช่วยครอบครัวได้การทำงานในไทยเงินเดือนจะสูงกว่า สองถึงสาม เท่าอยู่แล้วส่งเงินกลับบ้านได้เดือนละหลายพันบาทซึ่งในกัมพูชาส่วนใหญ่แทบจะเป็นไปไม่ได้ผมไม่ได้ลืมบ้านเกิดผมภูมิใจเป็นขแมร์แต่ผมต้องทำในสิ่งที่จะช่วยให้ตัวเองเติบโตก้าวหน้าและครอบครัวก็ก้าวไปข้างหน้าได้ถ้าบางคนคิดว่าเราคล้ายไทยจนแบบว่าโหลืมทุกอย่างแล้ว คุณกำลังไม่แฟร์ต่อพวกเรานะ เพราะว่า มันมีคนส่วนน้อยมากๆเลยในกัมพูชาที่จะได้โอกาสทำงานดีๆ เงินเดือนเทียบเท่ากับอยู่ไทย น้อยมาก คือมันเป็นสัดส่วนที่น้อยไม่รู้จะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า การที่ หลายๆคนมาอยู่ที่เมืองไทยมันคือวิธีการเอาตัวรอดในโลกที่โอกาสมันไม่เท่ากัน ผมยังส่งเงินกลับบ้านหาทางส่งเงินกลับไปที่บ้านยังช่วยครอบครัว แต่ผมนะต้องใช้ชีวิตที่เมืองไทยต่อไป เพราะว่าที่บ้านของเรายังไม่มีโอกาสให้เทียบเท่าได้ โดยในมุมของคนที่เข้ามาเห็นด้วยนะครับ ก็บอกว่าผมนะทำงานร้านอาหารเล็กๆได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ส่งเงินกลับบ้านโหเรียกว่าไม่พอใช้นี่คืออยู่ที่กัมพูชา ผมเห็นพี่ๆหลายคนไปทำงานที่เมืองไทย ส่งเงินกลับบ้านเดือนละหลายพันบาท พ่อแม่ซื้อของให้ลูกเรียนหนังสือได้ดีขึ้น ผมอยากไปไทยนะ ไม่ใช่พ่ออยากลืมบ้านเกิดอะไรหรอก แต่ผมอยากจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น ถ้าอยู่บ้านเฉยๆผมคงไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถรอดพ้นจากความยากลำบากได้ ความเห็นของอีกคนนะครับ ก็บอกว่าผมเคยคิดว่าถ้าอยู่กัมพูชาเราก็จะมีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสเหมือนกัน แต่ว่าความเป็นจริงพอใช้ชีวิตนานๆเข้าก็รู้สึกว่างานดีๆไม่ได้มาถึงตัวผมเลย ส่วนใหญ่คนที่ได้เงินเดือนสูงๆก็ต้องมี connection สักหน่อยหรือไม่ก็ทำงานบริษัทใหญ่ๆ แต่คนบ้านเราส่วนใหญ่มาจากนอกเมืองใหญ่เนี่ยไม่ได้เข้าถึงเลย ผมเห็นเพื่อนที่ไปไทยเนี่ยหลายๆคนเก่งขึ้นนะ พูดไทยคล่อง แล้วก็เรียนรู้เทคนิคการทำงานใหม่ๆ นั่นคือสิ่งที่ผมก็อยากได้ด้วย ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าบ้านเรามันไม่แฟร์กับแรงงานรุ่นใหม่ตรงที่ค่าแรงต่ำนี่แหละโอกาสน้อย แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ดันสูงด้วย การไปไทยไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าไปหลงรักประเทศอื่น มันไม่ใช่อะไรอย่างนั้นเลยอย่าไปเข้าใจผิด แต่เป็นการเลือกใช้โอกาสให้คุ้มค่ามากกว่า ก็ในเมื่อคนเรามีเวลาเท่าๆกัน ในไทยมีโอกาสใช้เวลาเท่าๆกันก็หาเงินได้เยอะกว่า ทำไมเราจะต้องดิ้นรนอยู่บ้าน ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับ อย่างอีกคนนะก็บอกว่าผมมีเพื่อนบ้านอยู่หลายคนนะอยู่ไทยนาน ส่งเงินกลับบ้านสร้างชีวิตใหม่ เวลาเขากลับมาแน่นอนว่าก็เป็นอย่างที่หลายๆคนพูดแหละเขาก็พูดไทยคล่องเลย แต่เขาก็ยังคงนับถือประเพณีคแมร์ยังเหมือนเดิมนะ ผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราพยายามเราทำได้ ผมเองไปไทยเนี่ยก็ไม่ใช่การลืมบ้านเกิด แต่มันเป็นความหวัง หวังว่าชีวิตจะดีขึ้นได้จากการไปไทย ผมเข้าใจว่าบางคนเนี่ยก็ในโซเชียลเนี่ยก็พูดอะไรก็พูดได้เนาะ แรงงานที่อยู่ไทยนานก็บอกเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ โห ถ้าเรามาเห็นชีวิตจริงๆเนี่ย ถ้าไม่ไปไทยเนี่ย หลายๆคนจะติดอยู่กับงานรายได้น้อยเลยนะ แล้วก็ไม่ไปไหนเลย โดยในความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่า โอเคหลายคนที่ยังอยู่บ้าน แล้วก็มองว่าบ้านมีความหวัง ผมก็ว่าคุณไม่ผิดนะ ถ้าจะรอต่อไป เมืองใหญ่ของเราเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้ว และถ้าคุณสามารถไปกับโอกาสนั้นได้ มีการลงทุนเข้ามาในเมืองใหญ่ของเรา แล้วคุณก็มีงานดีๆทำ นั่นก็ถือว่าเป็นความโชคดีไป แต่ผมก็อยากให้รู้ไว้ว่า มีคนจำนวนไม่น้อยไม่สามารถวิ่งทันโอกาสนั้นได้ คนนะมีเป็นแสนตำแหน่งงานเลยนะที่ต้องการทำงานดีๆ แล้วก็รายได้ที่เป็นแบบไทย แต่ว่าบ้านเรามีถึงหมื่นตำแหน่งหรือเปล่าที่จะให้ค่าตอบแทนแบบไทยได้ ในแบบที่หลายๆคนสามารถสมัครงานแล้วก็ได้งานทำเลย นี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเอามาคิดบ้าง ในโซเชียลเนี่ยจะพูดอะไรก็ได้นะคือเรื่องจริงเลย แต่ว่าในชีวิตจริง ผมคิดว่าคุณเองในใจลึกๆก็อาจจะอยากไปทำงานที่เมืองไทยด้วยหรือเปล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นมุมมองที่หลากหลายนะครับเกี่ยวกับเรื่องถกเถียงกันเรื่องของแรงงานการไปทำงานที่เมืองไทย เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบกันเล่าเรื่องราวสไตล์นี้นั่งเล่าไปเรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับก็มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ